ทุกคนรู้ไหมว่าพัทยามีที่พักติดทะเลที่มีสระว่ายน้ำตั้งสามสระด้วยนะ ที่นี่ก็คือ Ravindra Beach Resort and Spa ที่นี่เป็นรีสอร์ทห้าดาวที่ตั้งอยู่ติดหาดนาจอมเทียนเลย ทุกมุมของที่นี่เหมาะกับการพักผ่อนมากๆ ต้นไม้เยอะร่มรื่นแถมเขามีสระว่ายน้ำตั้งสามสระซึ่งสระของเขาสวยและใหญ่มากว่ายน้ำกันได้สนุกเลย และที่เด็ดเลยคือเขามีสไลเดอร์ด้วยน้องๆหนูๆจะต้องชอบแน่นอน ในส่วนของชายหาดที่นี่มีหาดที่ทอดยาวและน้ำทะเลสามารถลงเล่นได้ ตอนเย็นๆเราสามารถมานั่งเล่นที่หาดและสั่งเซตปิกนิกมาทำคอนเทนต์ได้ด้วย บอกเลยว่าเย็นๆช่วงพระอาทิตย์ตกที่นี่สวยมากๆ ได้มานั่งชิลๆแบบนี้ฟินมาก ตัดภาพมาที่ห้องพัก วันนี้เราพักกันที่ห้อง Family Suite One Bedroom ห้องนอนกว้าง แถมมีห้องนั่งเล่นและมุมทานข้าวแยกต่างหากด้วย นอกจากนี้เรายังสามารถเปิดประตูระเบียงออกมานั่งเล่นนอนเล่นได้ด้วย ระเบียงของเขากว้างดีเลย ในส่วนของห้องน้ำก็กว้างขวางดี